หากจะต้องทำข้อมูลทางด้านการตลาดที่เป็นตัวเลขให้ออกมาเป็นรูปภาพเพื่อนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจ skill ที่ขาดไม่ได้เลยในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือการทำ Data Visualization ซึ่งหนึ่งในเนื้อหาของหนังสือที่วันนี้จะเอามาพูดคุยกันในรูปแบบของ Podcast EP สอง ของตัวเองก็คือ Practical Data Visualization Analytics Power BI นะครับ เอ่อ เล่มที่สองนะครับ ซึ่งแต่งโดยนะครับเป็นคุณบีมครับหรือคุณกิติพงษ์เนียมเจริญนะครับ โดยสำนักพิมพ์ InfoPace นะครับ ซึ่งจะมีบรรณาธิการก็คือคุณพีรพลคชาเจริญหรือนะครับคุณพีที่เรารู้จักกันนะครับ เล่มนี้นะครับก็จะแตกต่างจากเล่มแรกนะครับ ซึ่งเล่มแรกเองเนี่ยก็ เท่าที่ดูมานะครับ เล่มแรกเนี่ยก็จะมีพื้นฐานของการทำด้วย Power BI นะครับ แต่เล่มนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากเล่มแรกไปตรงที่มีการเขียนเนื้อหานะครับ แล้วก็บอกถึงเคล็ดลับนะครับ แล้วก็ เนื้อหาในการบอกเล่าเรื่องราวของการทำแดชบอร์ดที่ไม่มีคนดูนะครับนะครับแดชบอร์ดที่ดีนะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือจะออก อันนี้คุณบีมก็จะเขียนบอกเล่าถึงประสบการณ์ของเก้าแดชบอร์ดในการออกแบบทำให้คนอื่นเนี่ยดูแดชบอร์ดเราเนี่ยด้วยความน่าสนใจนะครับ ซึ่งหนังสือนะครับที่ให้มาเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบ สี่ร้อย หน้านะครับ ใน สี่ร้อย หน้านะครับ ก็จะมีการแบ่งออกมาอยู่ประมาณหลายส่วนนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ย คุณบีมก็จะเล่าถึงนะครับประสบการณ์ในการออกแบบแดชบอร์ดนะครับผ่านหนังสือเล่มนี้นะครับด้วยการใช้นะครับโปรแกรมของ Power BI นะครับ ด้วยนะครับ เอ่อบอกบริบทมุมมองถึงการทำอาหารนะครับว่าถ้าจะทำนะครับแดชบอร์ดออกมาให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราควรจะนำเสนอนะครับ ก็จะมีประมาณ ประมาณรู้สึกจะเจ็ด step นะครับ ในแต่ละ step เนี่ยก็จะบอกถึงว่าถ้าเปรียบเทียบถึงเรื่องของการทำอาหารกับการทำเรื่องของข้อมูลเนี่ยนะครับ step หนึ่งนะครับก็จะบอกถึงนะครับว่าการหาวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบหรือข้อมูลที่เอามานะครับ สู่กระบวนการหรือว่าเอาเข้ามาในการใช้โปรแกรมนะครับ ซึ่งวัตถุดิบที่ดีนะครับ หรือข้อมูลที่ดีนะมักจะให้คำตอบที่ถูกต้องโดยเสมอนะครับ ก็จะเปรียบเทียบถึงถึงเรื่องของการนำวัตถุดิบนะครับ อันที่สองก็คือข้อมูลวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยครับก่อนที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องมีการนะครับผ่านการกระบวนการเรื่องของการทำ cleansing นะครับ หรือตัดในส่วนที่ใช้นะครับ หรือเอาส่วนในส่วนที่จำเป็นนะครับทำให้เป็นชิ้นหรือทำให้เป็นลักษณะเหมือนอาหารก็คือพอกินนะครับ ส่วน step ที่สามเนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องของการเอาข้อมูลเนี่ยที่มีการหั่นเข้ามาแล้ว แล้วก็มีการทำ cleansing เข้ามาแล้ว อันนี้พูดถึงเรื่อง Data นะครับ เข้าสู่กระบวนการก็คือ Import เข้าไปในรูปแบบของการใช้โปรแกรมนะครับ ซึ่งโปรแกรมตรงนี้นะครับ เมื่อเอาเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะของการนะครับ step ที่สี่ก็คือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ ก็คือเอา ข้อมูลนะครับมาดูว่ามีความสำคัญมีความมีความเชื่อมโยงระหว่างกันอย่างไรนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ step ที่ ห้า ก็คือว่ามันจะมีสูตรเคล็ดลับอย่างไรนะครับทำให้อาหารอร่อยนะครับ แต่ในเกิดว่าในทาง Data ของ step ที่ ห้า ก็คือการเขียน DAX นะครับ DAX ก็คือเรื่องของการคำนวณนะครับ DAX ย่อมาจาก Data Analysis นะครับ Expression หรือการคำนวณนะครับ ผ่านตัวของตารางข้อมูลนะครับ ส่วน step ที่หกเนี่ยก็คือการออกแบบด้วยนะครับ Visualization นะครับ หรือการพูดในรูปแบบของอาหารก็คือตกแต่งจานให้สวยนะครับ ให้ดูดีมีราคานะครับ ส่วน step ที่เจ็ดนะครับ step สุดท้ายก็คือการแชร์นะครับ หรือการส่งมอบประสบการณ์ดีๆนะครับ ส่วนของวัตถุอาหารที่เราได้ปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กับคนอื่นเข้าไปกินนะครับ ทั้ง เจ็ด step นะครับ เมื่อเราเข้าใจเบื้องต้นแล้วนะครับ หนังสือนะครับบทที่หนึ่งนะครับ หรือช่วงแรกเนี่ยก็จะมี case study นะครับที่จะสามารถ ดาวน์โหลดนะครับจากข้อมูลที่ให้มาในหนังสือนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในส่วนของนะครับลิงก์ที่แนบมานะครับ อันนี้สำหรับคนที่ซื้อหนังสือแล้วนะก็จะสามารถดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของโปรแกรมเอามาทำเป็นตัวอย่างได้นะ สามารถทำตามได้นะครับต้องก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของทางหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบริบทนะครับในการใช้นะครับเรื่องของการออกแบบกราฟนะครับหรือว่าชาร์ตต่างๆเนี่ยมี สาม มุมมองที่ชอบมากนะครับ บริบทแรกเนี่ยรูปพูดถึงรูปแบบของเรื่องของ comparison นะครับหรือ การใช้กราฟแสดงผลเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ โดยจะมีตัวอย่างก็คือ ข้อมูลวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตทางด้านการเกษตรนะครับ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็จะมีกราฟเรื่องของการใช้การเปรียบเทียบเนี่ยเข้ามานะครับ ซึ่งกราฟตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของการเอา Power BI นะครับมาแสดงผลนะครับในรูปแบบของการเปรียบเทียบ ตัวที่สองนะครับเป็นเวิร์กช็อปที่สองเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ composition นะครับ composition เนี่ยก็จะบอกถึงบริบทของข้อมูลนี้ครับที่เกี่ยวเรื่องของปริมาณอ้อยที่เกษตรกรเนี่ยปลูกนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปโรงงานทั่วประเทศนะครับมีประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านตัน ก็จะทำให้ดูว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศหรือภาคใดเนี่ยมีการส่งข้อมูลเรื่องของอ้อยนะครับไปปลูกกันที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนเวิร์กช็อปที่สามนะครับที่เราสามารถทำตามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ distribution นะครับ ก็คือ ดูเรื่องของการกระจายตัวนะครับ การกระจายตัวเนี่ยอันนี้จะเป็น case study นะครับที่เราเอาเข้ามาทำผ่าน Power BI นะครับ เป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุครับว่าจำนวนประมาณ หกสิบหก ล้านคนเนี่ยนะครับเราสามารถแยกออกมานะครับ หกสิบหก ล้านคนตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับ มีการกระจายตัวหรือการ การดูว่าข้อมูลตรงนี้ไปกระจุกตัวอยู่ที่ในจังหวัดไหนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลอื่นๆ หรือ case study อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ผ่านการทำด้วย เอ่อ เรื่องผ่านการทำก็คือโปรแกรมทางด้าน Power BI นะครับ เล่มนี้จะไม่ได้บอกถึงวิธีการติดตั้งนะครับ แต่บอกถึงเรื่องของเคล็ดลับ แล้วก็วิธีการลงมือทำเลย ถ้าเกิดว่าเรื่องของการติดตั้งเนี่ยแนะนำก็คือให้ไปดูในเล่มแรกนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ Power Query นะครับต้องบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ชอบที่สุดก็คือเรื่องของการใช้ Power Query Power Query เนี่ยหนังสือเล่มนี้เขียนออกมาค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับคำว่าละเอียดหมายความว่า เอ่อจะพูดถึงเรื่องของ Data Source นะครับที่จะสามารถ Connect ผ่านทางด้าน Power BI ได้ว่าตัว Data Source ทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถต่อเชื่อมได้ตั้งแต่เอ่อ Microsoft Excel นะครับตัว เอส คิว แอล Server นะครับมี Microsoft Access รวมถึงข้อมูลทางด้าน Cloud ต่างๆนะครับที่ระบบเนี่ยรองรับนะครับรวมถึงนะครับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับที่สามารถดึงเข้ามาแล้วก็เป็น Data Source ได้ด้วยที่ทางคุณบีมก็เขียนไว้ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีรูปแบบวิธีการนะครับเอ่อเรื่องพูดถึงเรื่องของการ cleansing ข้อมูล การ cleansing ข้อมูลเนี่ยคือหัวใจประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในส่วนของคนที่ทำ Data นะครับซึ่งการ cleansing ผ่าน Power BI หรือ Power Power Query นะครับก็จะบ่งบอกถึงวิธีการวิธีการเริ่มเริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ fill down นะครับ เติมข้อมูลให้เต็มนะครับ มีการ remove column การลบคอลัมน์ที่มันไม่จำเป็นนะครับ มีการเรื่องของการจัดพวกหัวข้อตารางนะครับ การ split column ที่ย่อนะครับ หรือตัดนะครับ หรือคั่นส่วนหรือนับตำแหน่งนะครับ มีการพูดถึงเรื่องเอ่อการเช็คข้อมูลซ้ำไม่ซ้ำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการทำ cleansing ตรงเนี้ยนะครับทุกๆวันนะครับ อันนี้นะครับรูปแบบของการ capture รูปภาพนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย learning and doing ทำตามไปพร้อมพร้อมๆกันด้วยเนี่ย ถือว่าทางคุณบีมเขียนได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งสามารถดูแล้วแล้วก็เข้าใจได้โดยทันทีนะครับ เนื้อหาของทางด้าน Power Power Query นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่หาคู่มือนะครับเอ้ยอยากจะทำ cleansing data ซึ่งนะครับเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งสามารถเอาส่วนที่ทางคุณบีมเขียนเนี่ยนะครับ เอามานะครับลองดูแล้วทำตามได้เลยนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างมากนะครับที่ที่คิดว่านะครับปัจจุบันเราเราอย่างพี่อ้วนเองก็ต้องใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าวันนี้ก็ได้เป็นหนังสือที่ดีเนี่ยที่มาอยู่ในมือนะครับ จบจากส่วนที่สองนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของ Power Query นะครับ แล้วก็เรื่องของการทำพวก cleansing data ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนที่สามเนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของ data model นะครับ หรือการเขียน DAX นะครับ เป็นการใส่สูตรนะครับ ซึ่งการใส่สูตรนะครับ เท่าที่มองดูนะครับ สูตรตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการบวกลบคูณหารการคำนวณนะครับ การหาค่า sum อะไรต่างๆนะครับ ก่อนที่จะลากเข้ามาในส่วนของการใช้ Power BI ในการแสดงผลนะครับ โอ้ถือว่าเขียนได้ดีพอสมควรเลยล่ะนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการใช้ relation นะครับ มีความสัมพันธ์ของทางด้านตารางนะครับตารางก็คืออย่างเช่น one to one one to many นะครับ อาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แต่ก็จะบอกว่าในส่วนของเอ่อหากว่าความสัมพันธ์ของหนังสือของแต่ละตารางนะมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ก็ทางคุณบีก็จะสามารถเขียนแล้วก็อธิบายตัวตัวทั้งหมดได้นะครับ สำหรับ DAX Operator นะครับ ก็เป็นหน้าสิ่งที่ถือว่าต้องใช้อยู่แล้วนะครับ DAX Operator คือพวกบวกลบคูณหารนะครับ ก็มีการอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะสรุปไว้ว่าถ้าเกิด DAX Operator ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีการยกตัวอย่างนะครับว่าเราจะต้องใช้งานกันอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับทำ Data Visualization แล้วก็บอกความหมายในการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่า Data Visualization ที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถตีความนะครับเป็นความหมายอะไรออกมาได้บ้างนะครับ ซึ่งนะครับ อันนี้คุณบีมก็จะมีตัวอย่างนะครับ รวมถึง การวิเคราะห์นะครับแต่ละคอลัมน์นะครับแล้วก็จะมีวิธีทำนะครับ เป็นลักษณะของ learning and doing ก็คือไปทีละขั้นตอนนะครับ มีตัวเลข mark ชัดเจนนะครับ ว่าจะต้องเป็นทำในขั้นตอนไหนก่อนนะครับ แล้วก็การวางนะครับ หรือการลากเข้ามาในส่วนของ field การลากเข้ามาในส่วนของ value การดึงกราฟเข้าไปในส่วนการแสดงผลในใน dashboard เนี่ยก็ทำได้ชัดเจนมากนะครับ รวมถึงจะมีลิงก์ต่างประเทศไว้นะครับ ที่เป็น tool ที่สำคัญเนี่ยที่ทางคุณบีมเอาเข้ามานะครับ รวมถึง plugin ต่างๆ ด้วยในการโหลดเพิ่มเข้าไปใช้ในส่วนของ Power BI นะครับ ก็จะมีมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งถามว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ ประมาณเกือบ สี่ร้อย หน้านะครับ ก็ถือว่านะครับอ่านแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออ Power BI เนี่ยมันก็เริ่มต้นแล้วก็มี ถามว่าใช้ยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการนะครับแปลงจากข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นกราฟส่งต่อให้เพื่อนร่วมงานนะครับ รวมถึงเราสามารถนำเสนอกราฟพวกนี้ออกไปนำให้กับทางผู้ใหญ่นะครับ รวมถึงอยากจะเปลี่ยนเป็นทั้งสายงานทางด้าน Data จะเป็น skill ตัวหนึ่งนะครับที่เราควรจะเรียนรู้ไว้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการดูในส่วนของพวก Power BI แบบ Pro ที่เป็น license ที่มีการเสียค่าใช้จ่ายหนังสือของคุณบีมบทท้ายๆนี้ก็จะมีวิธีการนะครับ ก็จะบอกเป็นการสมัครนะครับ แล้วก็มีเรื่องของราคานะครับ ว่าจะต้องมีการ subscription เท่าไหร่ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมที่ตัวฟรีเนี่ยไม่มีให้นะครับ ก็จะมีการเขียนทิ้งท้ายไว้ ซึ่งเหมือนหมายความว่าก็คือทางคุณบีมได้ใช้ในตัวของพวก Pro เนี่ยค่อนข้างจะคล่องแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนพวก feature and function เนี่ยเข้ามาดูนะครับ ให้เราเป็น reference ได้นะครับ สุดท้ายสุดแล้วนะครับ ก็คือเนื้อหาตรงนี้ก็จะเน้นรูปแบบของ เก้า Dashboard นะครับ design tip ออกแบบอย่างไรให้โดนใจผู้ใช้ ก็จะเป็นการเขียนจากประสบการณ์ที่ทางคุณบีมเนี่ยได้นำมาเสนอนะครับ ว่าแต่ละ dashboard หรือว่าข้อผิดพลาดที่เราทำ dashboard แล้วไม่มีคนสนใจเนี่ยเราต้องแก้ไขและปรับปรุงอย่างไรนะครับ ถือว่านะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่นะครับอยากจะอยู่ในสายงานทางด้าน Marketing นะครับ แล้วก็อยากจะพัฒนา skill ตัวเองขึ้นมา อยากจะทำพวก Data Visualization สวยๆนะครับ รวมถึงได้แนวคิดต่างๆนะครับในการออกแบบนะครับ ก็จะเป็นเล่มที่ทางพี่อ้วนแนะนำนะครับ ในส่วนของตัว Power BI นะครับ เล่มที่ สอง ที่ทางคุณบีมนี่เขียนมานะครับ เอาเป็นว่านะครับก็ถือว่าเป็นบทสรุปสุดท้ายแล้วก็สำหรับขอบคุณ บทต้องขอบคุณก่อนขอบคุณทางด้านสำนักพิมพ์ InfoPace นะครับที่ส่งหนังสือดีๆ เล่มนี้มาให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่นะครับอยู่ในสายงานทางด้าน Marketing นะครับอยากจะ learning learn เอ่อ learning ในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ แล้วก็ doing ไปด้วยนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือทำเยอะๆทำตามเยอะๆนะครับ มีแนวคิดอย่างไรนะครับ ตัวข้อมูลตรงนี้หนังสือของผู้เขียนเนี่ยก็จะเป็นแค่ inspiration แต่ในการต่อยอดทางด้านการตลาดหรือการทำงานจริงๆนะครับเเราก็ต้องไป apply และปรับปรุงใช้นะครับ พื้นฐานที่แน่นนะครับจะทำให้เรานะครับสามารถทำ dashboard อธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วเราจะโตโตไวครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จะฝากในส่วนของ EP ที่ สอง ไว้นะครับสำหรับ Practical Data Visualization and Analytics with Power BI เล่มที่ สอง นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามตัว episode ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่อ้วนก็จะมาเล่าในส่วนของ Data เช่นเดิมครับ ขอบคุณมากครับ